มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One PunchMan The Strongest กันเหมือนเดิมนะ ก็อยู่ใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ ว่าจะไปไต่อันดับในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันอีกสักหน่อยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาประกาศผลรางวัลเนี่ยกับว่าใครได้ ไอ ดี ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ และคนที่ได้รางวัลก็คือน้องคนนี้นะครับ ผมชอบตรงที่เขาบอกว่าเป็นเกมที่ไม่เอาเปรียบสายฟรีมากเกินไปนะฮะ หาเพชรได้ง่าย <laughs> เออ ชื่ออะไรอ่ะ ผมอ่านไม่ออก ยังไงก็ทักมาเอารหัสกับ user ได้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันต่อนะฮะ ไอ ดี นี้ที่ลงก็จะเป็นห้องสามนะครับ มาฮะ ทีมแรกที่เราจะท้าสู้ด้วย เอาเป็นพลัง สิบแปด ล้านดีไหม ห่างกับเรา สอง ล้านเลยนะ เขามียุงแต่ว่ายังไม่ห้าดาวม่วงนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปดูกันเลยฮะ ก็เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับ เอาละฮะ ฝังสีเงาสับมาที่ด้วงของเราอาวุธสามดาวด้วยนะครับ หกล้านแปดแสน แต่ว่าด้วงผมยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะ เออ หน้ากากหวานของเราร้องเพลงไปฮะ buff ความเร็วให้ยุงกับทัตสึมิกิ เลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิฮะ บึ้มเข้าไปติดโล่ ฝั่งเขาใช้เป็นคอปูบอมนะครับ เราจะเสียเปรียบเรื่องคอนะ แต่ว่าเราจะได้เปรียบตรงยุงเขาไม่ห้าดาวม่วงนะฮะ ยุงปาดมาที่ปูบอมสามล้านห้าแสนโล่แตกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ติดไม่ย่อทอนะ ทัตสึมิกิเลื่อนหินทำลายฟ้าฝั่งเขาอันติสวนคืนมาบ้างนะครับห้าล้านสองแสน แล้วก็ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดง ปาดมาที่เกียร์โลจังหวะนี้ฮะสี่ล้านเก้าแสนแต่ว่าเกียร์โลผมยังไม่ตายนะ ปู่บอมโดนฟอสชิลตายเลยนะครับ ระเบิดรัวๆนะฮะคราวนี้ เด็กเรียบร้อยฮะ เด็กตาย เกียร์โลชี้หน้าไป ยุงเข้าไปได้จิกฮะ ปาบเข้าโล่แตกแล้วนะครับ แถวหน้า บอลพลังงานจากวัคซีนแมนฮะ ติดเผาไหม้หรือเปล่า ยุงติดเผาไหม้นะครับ ให้ด้วงเก็บยุงไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเข้า turn สองมันจะลำบากนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นคอเกียร์โลนะ โอเค เก็บยุงเข้าไปได้นะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะฮะ ฝังสีเงาครับ ด้วงน่าจะไม่รอดแล้วนะ เออเรียบร้อยครับ มาหน้ากากหวานเรา บทเพลงบันดาลใจฮะ buff ความเร็วแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ก็น่าจะติดโล่เหมือนเดิมนะ ยุงเขาไล่โจมตีซูเปอร์ดาร์กชายตายนะครับ เอาละฮะ จู่โจมพริบตา ปาดไปที่ทัตสึมิกิสี่ล้านหกแสนแต่ว่าทัตสึมิกิเขาติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ตามด้วยโดนฟอสชิวตายไปนะครับ เกียโรบอกว่าเข้าไปฆ่าโซนิกซะยุง เรียบร้อยครับ มา test damage Force Shield จากทัตนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเท่าเดิมนะ มีแต่ยุงนะฮะที่ไล่โจมตีแรงกว่าเดิมอ่ะ ไปฮะ อีกสักรอบสองรอบ เอาเป็นคนกลางแล้วกันนะฮะ ชื่ออะไรเนี่ยกอนชาเรสนะฮะ ไปครับ ลุยเลย ทัดอัพมาแรงเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ายุงไม่ได้อัพแรงกว่าเดิมเฉยเลย เอาละฮะ turn แรกเป็นหน้ากากหวานเราได้เปิดก่อนนะครับ บทเพลงบันดาลใจฮะ buff ความเร็วไป buff มาแล้วเร็วกว่าโซนิกไหมอ่า เร็วกว่าโซนิกเขานะครับ ต่อด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิฮะ ติดโล่ ยุงเข้าไปไล่โจมตีเด็กโล่แตกนะครับ ต่อด้วยจู่โจมพริบตาฮะ ปาดเข้าไปที่ปู่บอมสี่ล้านโล่แตกแล้วก็ติดไม่ย่อท้อไปนะครับ โซนิกเขาได้สวนขึ้นมาบ้างนะครับ ฝังสีเงาสับเข้ามาที่ด้วงสี่ล้านห้าแสนแต่ว่าด้วงผมยืนไหวนะ แล้วก็ปู่บอมเหมือนว่าจะโดนสะท้อนกลับไปตายนะครับ ทัตสึมิกิเขาเลื่อนหินทำลายฟ้าสวนขึ้นมาสี่ล้านนะครับ อาวุธสามดาวด้วยนะนั่นน่ะ เออ ต่อด้วยยุงนะฮะ จู่โจมพริบตาปาดเกียร์โลเข้ามาสามล้านหนึ่งแสนเกียร์โลตายนะครับ วัคซีนแมนไม่มีลูกไฟก็ทุบธรรมดามา และวัคซีนฝั่งเขาก็โดน passive จากวัคซีนแมนของเราตายไปนะฮะ เรียบร้อย ด้วงก็งัดหน้าเข้าไปเลยฮะ หิวเลือดขึ้นมา แล้วก็ให้ยุงเข้าไปซ้ำนะฮะ น่าจะเก็บยุงเขาได้นะ ถ้าไม่ติดไม่ย่อท้อ ยุงฝั่งเขาตายนะฮะ turn ที่สองครับ บทเพลงบันดาลใจไปฮะ easy easy ฮะตานี้ buff ให้ทัตสึมิกิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ นี่ผมเปิด auto เนี่ย ขนาดไม่ได้เล่นมือนะ อืม ก็ดูแล้วกันนะฮะน้องๆ ยุงเข้าไปซ้ำนะฮะ เรียบร้อย มาอีกสักตาแล้วกันนะครับ ตาสุดท้าย ตาสุดท้าย damage ยุงก็ยังเยอะกว่าทัตสึมิกิอยู่ดีนะฮะ เยอะกว่า สามสี่ เท่าเลยนะ ไปฮะ รอบสุดท้าย อ่า เอาเป็นคนขวามือสุดแล้วกันนะฮะ แดงใบกระท่อมเหรอ ไปฮะ เขาใช้เป็นคอเกียโลนะครับ เออ เกียโล เกียโล เจอกันหน่อยฮะ จะเป็นใครฮะ ได้เปิดก่อน โซนิกนะครับ โซนิกฝั่งเขานะ ฝังสีเงา สับเข้ามาที่ด้วงสี่ล้านเก้าแสน ด้วงผมบอกสบายสบายนะฮะ หน้ากากหวานบทเพลงบันดาลใจสวนคืนไปนะครับ ทัตซึมิกิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ มาดู damage กันฮะ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ บึ้มเข้าไป เจ็ดล้านนะฮะ ติดฟอสทั้งหมดห้าตัวนะ ยุงเข้าไปไล่โจมตีโกเคสึฝั่งเขาตายนะฮะ เออ แล้วก็ปาดเข้าไปที่วัคซีนแมนสิบสามล้านนะครับ แต่ว่าโซนิกเขาก็เกือบตายเหมือนกันนะนั่นน่ะ ทัตสึมิกิเขาเลื่อนหินทำลายฟ้าสวนขึ้นมาบ้างครับ จังหวะนี้หกล้านเจ็ดแสนนะ ต่อด้วยยุงแดงนะครับ จู่โจมพริบตาฮะ ปาดเข้ามาที่เกียร์โลจังหวะนี้เจ็ดล้านสี่แสนเกียร์โลม่องเท่งไปเลยครับ ยุงก็เข้ามาไล่โจมตีทัตซึมกิตาย โซนิกเขาก็ตายนะครับ โดน passive จากวัคซีนแมน วัคซีนเข้าไปทุบทัด แล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตี แต่ว่าก็ยังไม่ตายนะ หมัดฮุกอชูราฮะ ulti heal เลือดขึ้นมาก่อนนะ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ มา บทเพลงบันดาลใจครับ เหลือแค่ยุงนะ ปาดไปเลยครับ มาดูฮะ damage จังหวะนี้ครับ ปาดเข้าไปที่เกียร์โลฮะเจ็ดล้านสี่แสนแต่ว่ายุงเขาก็ตายด้วยนะครับ ปาดหนึ่งแต่ว่าตายสองนะครับ เออ เอาดิ ทัดเขา ulti มาสามล้านแปดแสนวัคซีนแมนตายนะ ดวงก็หมัดฮุกอชูราฮะ หิวเลือดขึ้นมา ยุงปิดฉากเลยหรือเปล่าฮะ ปั๊บ เรียบร้อย ขนาดไม่ได้อัพยุงยุงยังแรงกว่าทัดเลยอะโห อะไรกันครับเนี่ย ผมไปอัพดาวให้ทัดมานะฮะเมื่อกี้ ก่อนจะไปเล่นโหมดเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนี่แหละฮะ แต่ว่าพออัพมาก็แรงเท่าเดิม แต่ยุงไม่ได้อัพแต่ว่าแรงกว่าเดิมนะฮะ งงในงง โอเคครับทุกคน วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม